พี่อันดาต้องถามว่า
ชอบใช่ไหม
เออนะครับชอบมากแค่ไหน
โอ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> โอ้ยอะไรอ่ะ เราเคลมเลยเหรออันนี้พี่อันดามาเป็นวาสนาหนูเถอะ <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายนะครับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยรวมไปถึงกับแฟนคลับของเราที่หลายคนผูกมารอตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท Kiss and Kiss จำกัดที่ให้นาแล้วก็ลูกแก้วได้มาร่วมงานเปิดตัว Cardfight Vanguard Series เป็นแอนิเมชันซีรีส์ภาคใหม่ล่าสุดในวันนี้
อ่า
แล้วก็เปิดตัวสินค้าใหม่ด้วย เป็น Cardfight Vanguard Device Card
อ๋อ
อ่าแล้วก็ขอแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนิดนึงแล้วกัน
อุ้ย
ไหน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 
ค่ะ อ่าตื่นเต้นเลยอ่ะ <laughs> こんにちは私はルキャです。どうぞよろしくお願いします。
หนึ่งสองสาม はじめまして、私はアンダです。どうぞよろしくお願いします。
อ่า ปรบมือปรบมือ
愛してる。
เป็นไงล่ะ
โอ้ย
เป็นไงล่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยดีไหมฮะ
โอ้
อุ้ย
<laughs> แต่พี่ไม่ได้นะ
ไม่ดีกว่าค่ะ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้ นะ ได้เลยเชิญนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ก่อนได้เลย เชิญฮะเชิญฮะ อ่ะเชิญด้านนี้ได้เลย โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะ พูดถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ก่อน
อุ้ย
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างกับโชว์เมื่อสักครู่
รู้สึกชอบใช่ไหม
รู้สึกว่าอยากร้องกับแฟนๆได้ทั้งวัน
จริงค่ะ
อ่ะจริงว่า
หนูอยากให้แฟนๆร่วมร้องด้วยจังเลย
แบบ ร้องได้ไหมครับ
ขอสักท่อนได้ไหมคะ
งั้นเรามาร้องพร้อมกันอีกสักรอบไหมคะ
อ่าท่อนไหนดีท่อนไหนดี ท่อนแรปเหรอ
โอ้
<laughs> I'm so so
เป็น แรปเปอร์เหรอเนี่ย
เป็นแรปเปอร์เหรอครับ
I'm so you am I อย่างเงี้ยเลย
เอออ่ะท่อนไหนดีครับ
ท่อนฮุกไหมคะ
ท่อนฮุกไหมคะ
อ่ะท่อนฮุกได้ไหมได้ไหม
พร้อมนะ
อ่ะเดี๋
ขอเสียงดังๆนะคะ
อ่า
ยวพี่ให้สัญญาณเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะครับอ่ะสามสี่
You get lucky baby boy ตามความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนหน้าฟังอย่าเก็บไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy โอ
เออชอบไหมชอบไหม
้
ชอบไหมคะ
<laughs> โอ้โห fan service มาก
เฮ้ย
สุดยอดเลยนี่ก็คือไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้ถามกันเรื่องอื่นแล้วนอกเหนือจากปกติแล้วที่น่าจะชอบร้องเพลงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมปกติร้องเพลงอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากร้องเพลงเวลาว่างทำอะไรบ้างครับอยากรู้
ลูกแกทำอะไรคะ
ดูอนิเมะค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
ต้องถามว่าอนิเมะเรื่องไหนที่ลูกแก้วไม่ได้ดูมากกว่า
<laughs>
อุ้ย
คือเขาเป็นสายอนิเมะเลย
ใช่แล้วหนูดูกับครอบคครัวด้วยนะคะ
น้องเขาก็ ใช่ คือหนูก็ดูตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่แบบโอ้โห สมัยตั้งแต่โดเรมอนอะไรอย่างงี้เลยเริ่มต้นมาก็ดูแอนิเมะอะไรพวกนี้มา
อ่า
ใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
แบบคนน่ารักเขาก็ต้องดูอะไรแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ <laughs> หรือก็ดูทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย Attack on Titan Promise Neverland
ใช่ค่ะ อื ม
ดาบพิฆาตอสู
เอ
โอ้
ร
อ
เรื่องไหนที่ไม่ได้ดูไม่มี
ก็คือ
ไม่มีค่ะ
เป็นแฟนทุกเรื่องแหละนะครับแฟนคลับทุกเรื่องเลยทีเดียวแสดงว่าเวลาว่างนี่คือเราก็โหดูแบบยาวๆเลย
ใช
ใช่
แล้วเมื่อสักครู่ตอนต้นเรามีการแบบเปิด
่
เป็นตัวซีรีส์ใหม่ของเราภาคใหม่ได้ดูไหมครับตัว Cardfight Vanguard
อ๋อเราก็ได้ดูมาบ้างค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไปนั่งเล่น Cardfight อยู่ค่ะ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้โกหกจริงๆนั่งเล่นอยู่ข้างหลังจริง
โอ้ย มีใคร ยังไม่ได้เล่นบ้างเนี่ย
อ่า
ๆมีไหมมีไหม
ต้องไปลองนะคะ
เออ
ต้องลองแล้วนะคะ
นี่เล่นการ์ดได้แต่อย่ามาเล่นกับใจเรานะ
หุย
โอ้ เอาละ
เอาละพี่โกหรือเปล่านะคะเนี่ย
เอาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็ออกไปลองเล่นได้อย่างที่บอกนะครับสนุกไหม
ส่วนหนูก็ดูมานิดหน่อยค่ะ ทาง YouTube ช่อง Kiss and Card Channel ค่ะ สามารถไปดูย้อนหลังได้
อืม
แล้วเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่า เรียกว่าอะไร พระเอกเขาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้น
อืม
ซึ่งหนูแบบรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ตรงนี้ที่เขาค่อยๆพัฒนาตัวเอง
อืม
ก็เลยทำให้แบบดูน่าติดตาม
อ่า
แล้วก็เรื่องราวไม่ซับซ้อน หนูว่าคนที่ไม่ได้เล่น Cardfight เนี่ยก็สามารถดูได้ก็เข้าใจได้ค่ะ
อืมนะครับเห็น
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันคือเล่นง่ายค่ะ
คล้ายๆกัน
แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยเพราะว่าลูกแก้ว
อ๋อ
ใช่
ปกติก็มีเล่นบอร์ดเกมบ้างแต่ว่าเพิ่งเคยลองเล่น Cardfight เป็นครั้งแรกก็ติดใจเลย
เออ
อันใครเก่งกว่ากันเมื่อกี้เราถ้าเกิดลองเล่นแล้วคิดว่าใครเก่งกว่ากัน
ค่ะ อืมก็
<laughs> เคลมได้ขิงได้
พูดได้ พูดได้เหรอคะ
<laughs>
ก็ต้องลองดูค่ะ ลองมาแข่งกับหนูไหมอ่ะ ทุกคนอย่าลืมไปเล่นนะคะ
เออ
มาแข่งกับหนูได้นะ
นี
จริงเป่ล่า
แข่งกันได้ด้วยมีการท้าด้วยเปิดศึกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็นับได้ว่าเป็นแบบ เข้าสู่วงการนะฮะ Cardfight ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อย่างที่บอกเนาะตัวการ์ดสวยไหมได้เห็นแล้วตัวจริง
ค่ะ
อุ้ยสวยมากค่ะ
สวยมากค่ะ
ลายสวยมาก
เออนะฮะ
เมื่อกี้หนูเล่น Quick Start Deck เวอร์ชันญี่ปุ่นค่ะ
นี
เฮ้ย
ลายภาพแบบ
่
จริง
อู้หู
โอ้
อูมามิ
โห มันเป็นอูมามิอูมามิแปลว่าอะไรอร่อยใช่ไหม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ค่อนข้างจะนัวนิดนึง
อ๋อไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ฝากนิดนึงบางคนยังไม่เคยเห็นหรือว่าบางคนยังไม่เคยเล่นซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้อย่างเช่นเวลาเรามาที่นี่เราก็จะเห็นหลายๆคนแบบนั่งเป็นโต๊ะนั่งเล่นกันเดินผ่านใช่ไหมบางคนอยากจะลองเล่นแต่ไม่กล้าเล่นมีอะไรอยากจะฝากหรืออยากจะชวนเพื่อนๆมาเล่นกันบ้างไหมฮะ
หนูอยากให้ลองเปิดใจกับการ์ดเกมนะคะ หนูว่ามันแบบสามารถทำให้เราได้ใช้เวลาว่างกับเพื่อนได้ด้วย มา
อืม
พบปะเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าเอามาเป็นกิจกรรมยามว่างในครอบครัวอย่างนี้ แล้วก็ใครที่เป็นสายดูแอนิเมะอย่างเดียวเนี่ย หนูว่าก็น่าลองมาเปิดใจดู Cardfight อนิเมะค่ะ
อืม นะครับเปิดใจยังเราอะตรงนู้นอะ
เปิดใจไหมคะ
เปิดใจยัง
เปิดใจได้ไหมคะ
เปิดใจให้หนูหน่อยนะ
โอ้โห
ประตูไม่ได้ล็อกเลยใช่ไหม
ประตูไม่ได้ล็อกเลย
โอ้โ
เอ
เชื่อได้ปะเนี่ยเรา
ห
อ
อ่ะ
เข้าไปข้างในเจอใครอีกคนไหม <laughs> ไม่มี ด้านนี้แหละครับ มีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนเพื่อนๆนิดนึงฮะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองเล่นดูนะคะ ด้วยความที่ว่าราคาย่อมเยาด้วย
อืม
ภาพสวยอะไรดีไปหมดเลย แล้วก็ง่ายด้วยค่ะสำหรับมือใหม่สามารถฝึกจากการ์ดเกม Vanguard ได้นะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็สามารถต่อยอดไปแบบเกมกีฬามืออาชีพ
โอ้
เราจะไปเป็นแชมป์
เนี่ยเมื่อสักครู่เรามีแบบว่าเป็นนักกีฬามืออาชีพแล้ว
อืม
ใช่ไหมเอามา
อุ๊ยต่อไปหนูอาจจะเป็นนักกีฬามืออาชีพก็ได้นะคะ
หรือว่าจะเป็นแชมเปี้ยนคนต่อไปค่ะ
เออเป็นไงล่ะรอเชียร์ด้วยนะเพราะเรารอเชียร์นะเชียร์ไหม
อ่า
เชียร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมวันนี้มาพร้อมนะแบบว่าความสุขความสนุกมามอบให้กับเราต้องขอขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมากนะค
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ะ
ะ
อ่ะทุกคนขอจะปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนของเราหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ